ก็บ่ได้
มาถ่ายภาพนะครับเนี่ย
ความกำได้ตื่นเต้น
เก็บคนละ 500นะนี่เด้อ
บ่อิ่มยังสิได้ใส่หยังท้องบ่ว่างยังสิได้ใส่หน้า
เด้อนะครับโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อของเรานี่นะครับ มาช่วยกันจัดภัตตาหารนะครับเนี่ย
ช้อนบ่กำยังสิได้ใส่คิงคันบ่มีคิงน้ำสิเอาหยังมาสวยเฮาบ่เตรียมกันไว้
นะครับคนหนุ่มที่สุดจะอยู่มุมนี้นะครับเนี่ย หันหน้ามาดูกล้องหน่อยเด้อนี่เด้อ
ไผ
ยิ้ม
สิหาให้แก่เฮา เตรียมน้ำไว้บัดเฮาย่างทางไกล
โยมกำลังช่วยจัดนะครับนี่
บัดหาเซาแห้งพักดื่มกินก็แห้งได้
วันนี้ภัตตาหารมาแต่วัดพิชโสภารามนะครับแต่ผู้จัดนี้อยู่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับเนี่ย
แต่สิอาศัยถอนอุตกะน้ำบ่เก็บต่อน้ำห้วยนา
เด้อนะครับแต่ละคนแต่ละคนนะครับ น่าจะสารวนแบบนี้ลืมถ่ายผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ดี ให้สองกระแหงกระแหงเอ้ยนี่เฮามาสร้าง
ขอโทษขออภัยนะครับ
บุญสร้างกุศลเก็บกำเอาสัมภาระธรรมเสบียงบุญ
นี่นะครับโยมกำลังเตรียมภัตตาหารนะครับเพื่อถวายพระนะครับ
ในการเดินทางในวัฏสงสารอนุโมทนาแม่อรจันทร์สายสุด
วันนี้เป็นกรณีพิเศษเด้อวัดบ้านเกาบอนะครับ ครูบาอาจารย์จากทางวัดพิชโสภารามนะครับ
พร้อมครอบครัวในร่วมทุนทุก
และที่อื่นนะครับนครพนมโน่นก็มานะครับถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับพระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับพระครูภาวนาวิสุทธิวงศ์นะครับนำพาญาติโยมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเนี่ย
อย่างบำรุงพระพุทธศาสนา 100 บาทนิพพานะปัจจโยโห ตุ พี่น้องนครพนมเป็นผู้ นะ
<laughs> หาที่ยืนยากเหมือนกันนะครับ
พี่น้องนครพนมก็เดินทางมาฮอดแล้วเด้อ
สาธุอนุโมทนานะครับญาติโยมมาแต่ทุกสารทิศนะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับขออนุญาตเก็บภาพแห่งบุญกุศลไว้นะครับ
ทิดแก้ว สารถีผู้ขับรถ หลวงพ่อพระครูสิริปัญญาวิชัย เจ้าคณะอำเภอ ศรีสงคราม จังหวัดนครพนม
ภาพมันย้อนแสงนะครับดำเป็นส่วนมากนะครับเนี่ย
เมตตา เดินทางมาร่วมบุญ นอกจากเดินทางมาร่วมบุญก็ยังมีไทยทาน
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมไว้นะครับ
ของแจกของนัว ให้การอุปถัมภ์บำรุง วัดวาศาสนา
ได้แม่ครัวฝีมือเอกนะครับมาตำส้มตำนะครับเนี่ย
มาสร้างโรงครัว
มาแต่ใส่ละแม่ครัวนี่แม่เนี่ย
เลือกกับพี่กับน้องบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล
วัดสว่างวนารามบ่เนี่ย เด้อนะครับส้มตำอร่อยที่สุดในโลกนะครับ
ร่วมกัน
ไม่รู้ว่าชื่อร้านชื่ออะไรนะครับ
เกิด
โอ้
เป็นมนุษย์เกิดพุทธศาสนา
นี่นะครับนี่ตำไปจะคกแล้วเนี่ย
มีศรัทธาเลื่อมใส
ตำหลายแล้วเตี้ย นะครับโยมตั้งใจนะครับ
ในคุณของพระรัตนตรัย
นะครับไม่มีที่ยืนเลยนะครับมือกล้องนะครับไม่รู้จะไปหลบตรงไหนนะครับ
ในการบำเพ็ญบุญ ด้วยการให้ทานบ้าง
สาธุอนุโมทนานะครับโยมตั้งใจนะครับมาตำส้มตำถวายนะครับ
รักษาศีลบ้าง เจริญภาวนาบ้าง
จากคุ้มวัดสว่างวนารามนะครับแม่นอยู่บ่เหรอ
ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตเราบ่ได้ปล่อยให้วันเวลา
หันหน้ามาดูกล้องหน่อยมานี่ถ่ายภาพนิ่งได้หนึ่ง
ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์
สองสามยิ้ม
ขวนขวาย
เก็บคนละ500เด้อ
สร้างคุณงามความดี